การเงินช่วงนี้เป็นอย่างไร ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เลือกไพ่หนึ่งใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตั้งจิตแล้ว บีขอทำนายเลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้การเงินของคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรและบริวารเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ยังสามารถจ่ายได้ผ่านไปได้ค่ะ มันก็เป็นการจ่ายด้วยความรักและความสุขนะคะ เพราะการเงินของคุณก็คือจ่ายให้กับลูกหรือคนที่คุณรักค่ะ ในช่วงนี้ แต่คุณเองก็ต้องหารายได้ให้เพิ่มขึ้นหรือมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ จะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบนี้ช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะมีโอกาสได้ดื่มด่ำหรืออาหารการกิน เน้นไปในเรื่องของการดื่ม หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบกินชอบเที่ยว ชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้แบบนี้ไหมคะ แต่ก็บอกเลยว่าช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเงินของคุณช่วงนี้ ก็จะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยอยู่เหมือนกันนะคะ หลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณเองก็เอาอยู่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างหาเงินเก่ง มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงินค่ะ ใบที่สามค่ะ ช่วงนี้การเงินของคุณมีโอกาสได้ทำบุญเยอะค่ะ ก็หมายถึงอาจจะมีคนมาบอกบุญ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ร่วมทำบุญทำทานอะไรแบบนี้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุณเองก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการได้โชคลาภ รับโชค มีโชค หมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆค่ะ เพราะกำลังบุญกำลังทรัพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องได้กำลังบุญจากคุณด้วยค่ะ ถ้าคุณยิ่งหมั่นสวดมนต์อธิษฐานจิต คุณจะได้โชค ได้รับทรัพย์แบบปาฏิหาริย์ค่ะ และไพ่ใบนี้การเงินของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ คล่องมือคิดอะไรก็ได้สมใจนึกนะคะ แต่ช่วงนี้ก็บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเงินก็ชอบแบ่งปันทำบุญทำทานอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอให้คุณทั้งสามคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่ใบไหนนะคะ ขอให้คุณโชคดี การเงินดี การงานดี โชคลาภมีนะคะ มีเงินหลั่งไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง ยิ่งจ่ายออกไปมากเท่าไหร่ก็ให้เงินหลั่งไหลมากลับมาหาคุณร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าทวีคูณนะคะ อวยพรให้คุณโชคดีเฮงเฮงรวยรวยค่ะ จากหมอบีใจรักดวงดีค่ะ